หาความสุขจากความสงบนี้เพียงแต่มีสติเท่านั้นเอง พอมีสติทำใจให้สงบก็สบายไม่มีเงิน ก็มีความสุขแบบนี้ได้ มีได้ตลอดเวลาร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีได้ ถ้าไปเที่ยวถ้าร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยไปไม่ได้แล้ว ถ้าร่างกายถ้าไม่มีเงินก็ไปไม่ได้ นั้นมันจะพอไปไม่ได้มันก็ทุกข์ใช่ไหมพออยากไปแล้วไม่ได้ไปก็ทุกข์ สู้มาฝึกสมาธิดีกว่าฝึกสติดีกว่า ฝึกสติมีสติแล้วเราสามารถผลิตความสุขได้ตลอดเวลา ความสุขที่เหนือกว่าความสุขทั้งปวง ถ้าอยากจะให้เป็นความสุขที่ถาวรก็ต้องใช้ปัญญา คอยกำจัดกิเลสตัณหา ทุกครั้งที่อยากไปเที่ยวก็บอกไปเที่ยวแล้วมันทุกข์ เพราะต่อไปมันจะแก่มันจะไม่สบายมันจะไปไม่ได้ พอไปไม่ได้มันจะทุกข์ ให้คิดอย่างนี้แล้วต่อไปก็จะได้เลิกความอยากต่างๆได้ อยากเที่ยวอยากมีอยากเป็นอยากได้นู่นได้นี่ พอหยุดความอยากต่างๆได้ใจก็จะสงบตลอดเวลาสุขตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องเข้าสมาธิก็ได้ พอไม่มีกิเลสตัณหาแล้วทีนี้ก็สบายไปตลอดไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้องเดินจงกรมนั่งสมาธิ เพราะการเดินจงกรมนั่งสมาธิก็เป็นเหมือนกับการรับประทานยา เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องรับประทานยากัน พอหายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ไม่ต้องรับประทานยา การฝึกสติเจริญสมาธิเจริญปัญญาด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิก็คือการกินยานี้เอง พอโรคที่โรคของใจคือความทุกข์ใจความวุ่นวายใจต่างๆหายไปหมด เหลือแต่ความสงบเพียงอย่างเดียวก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง เจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญาแต่อย่างใด เพราะไม่มีผลต่างกันนั่นเองเจริญไม่เจริญมันก็สงบเหมือนเดิม งานทางปฏิบัติก็จะมีวันสิ้นสุดลงได้ พอเรากำจัดกิเลสตัณหาที่มีอยู่ในใจให้หมดไปได้ใจก็จะสงบตลอดเวลา งานปฏิบัติก็สิ้นสุดลงไม่ต้องปฏิบัติกันอีกต่อไป มีแต่รับผลของการปฏิบัติคือบรมสุขนิพพานังปรมังสุขขัง ใจที่สงบตลอดเวลาปราศจากกิเลสตัณหาเราก็เรียกว่านิพพานนี่